สวัสดีครับ ผมนายพลวัฒน์ ดาราแจ้ง
ผมนายอธิวัฒน์ กรรมารางกูร
ผมนายพิชญุตม์ ศึก พารา
วันนี้พวกเราจะมานำเสนองาน mini project รายวิชา Dynamic ครับ
สวัสดีครับ ผมนายธนาดล เกตุเรืองโรจน์
โดยหัวข้อก็คือจะมาเปรียบเทียบระหว่างการคำนวณกับการทดลองจริงว่า Excavator สามารถรับ Max Load ได้เท่าไหร่
จากปัญหาข้างต้นเราจะหาค่า torque ของมอเตอร์ เพื่อใช้ในการคำนวณหาแรงที่มอเตอร์ส่งไปยังแขนกล และนำแรงดังกล่าวไปใช้ในการหาน้ำหนักสูงสุดที่ Excavator สามารถรับได้ครับ โดยอาศัยจากการคำนวณจากสมการ P มอเตอร์เท่ากับ T มอเตอร์คูณโอเมก้ามอเตอร์ครับ 1. เราจะเริ่มต้นจากการหาค่ากำลังของมอเตอร์ครับ โดยใช้สูตร P เท่ากับ IV แต่เราไม่รู้ค่า I เราจึงหาได้จากสูตร V เท่ากับ IR ครับ จากนั้นเรานำค่าที่วัดได้จากรูปนำมาแทนในสูตร จะได้ I เท่ากับ 2.255 แอมป์ครับ แล้วนำมาแทนในสูตร P เท่ากับ IV ครับ จะได้กำลังของมอเตอร์โดยประมาณคือ 8.5 วัตต์ครับ 2. หลังจากนั้นเราจะหา torque โดยใช้ความสัมพันธ์ P เท่ากับ torque คูณโอเมก้า อย่างแรกเราจะหา T คาบโดยใช้เวลาส่วนรอบ จะได้ 3.358 รอบ จากนั้นนำมาหาโอเมก้าโดยใช้ 2 พายส่วน T คาบ จะได้โอเมก้าเท่ากับ 1.8711 เรเดียน per sec ครับ นำค่าที่ได้จากสูตรต่างๆมาแทนใน P torque คูณโอเมก้าครับ จะได้ค่า torque เท่ากับ 4.542 นิวตันส่วนเมตรครับ
3. เราจะหาแรงมอเตอร์ เพื่อที่จะนำมาหา max load ที่มอเตอร์สามารถทำได้ โดยใช้สูตร torque ของมอเตอร์เท่ากับแรงมอเตอร์ คูณด้วย R ของแขนรถ จากเมื่อกี้เราคำนวณ torque มาได้ 4.542 นิวตันเมตร ส่วนแขนรถจากรูปที่วัดจะได้ทั้งหมด 31 เซนติเมตร เมื่อนำมาแปลงเป็นหน่วยเมตรจะได้ 0.31 หลังจากนั้นนำค่าทั้งหมดแทนลงไปจะได้แรงมอเตอร์เท่ากับ 14.651 นิวตัน หลังจากนั้นใช้ซิกมา F เท่ากับ ma จะได้ 14.651 ไซน์ 70 องศา จากการแตกแรงตามภาพ เท่ากับ m คูณด้วย 9.81 ที่เป็นค่า g จะได้ m max จากการคำนวณเท่ากับ 1.4034 กิโลกรัม หลังจากนั้นเราจะหาเปอร์เซ็นต์ error โดยค่า m จริงคือ 0.092 กิโลกรัม ได้ค่า Error คือ 1,425.43% พบว่าเมื่อยกวัสดุเกิดเสียงดังที่ห้องเกียร์ที่ขับด้วยมอเตอร์ ทำให้เราต้องหา T มอเตอร์ใหม่โดยคิดประสิทธิภาพเกียร์ด้วยสูตรของบท Kinetics of Particle Energy and Momentum Method ในเรื่อง Power and Efficiency 4. การหาเกียร์เรโช โดยใช้สูตร Number of Teeth on Driven Gear ส่วนด้วย Number of Teeth on Driving Gear หรือเฟืองขับส่วนด้วยเฟืองตาม ได้ค่าเกียร์เรโชคือ 23 หาประสิทธิภาพเกียร์เพื่อหา T มอเตอร์ใหม่ เกียร์เรโชเท่ากับโอเมก้าอินส่วนโอเมก้าเอาท์จะได้โอเมก้าอินเท่ากับ 43.035 เรเดียนต่อวิ P มอเตอร์เท่ากับ T in โอเมก้าอินจะได้ T in เท่ากับ 0.1975 นิวตันเมตร Power and Efficiency ประสิทธิภาพเท่ากับ P out ส่วน P in แตกออกมาเป็นประสิทธิภาพเท่ากับ T out คูณโอเมก้า out ส่วน T in คูณโอเมก้า in จะได้สูตรออกมาเป็นหลังจากกลับสมการเป็น T out เท่ากับประสิทธิภาพ คูณด้วย T in คูณโอเมก้า in ส่วนด้วยโอเมก้า out จากการทดลองพบว่าเกียร์บล็อกที่ใช้ในงานมีคุณภาพต่ำ ส่งผลให้ประสิทธิภาพส่งกำลังไม่คงที่ ทำให้ค่าโหลดที่ได้จากการทดลองมีความไม่คงที่ หลังจากนั้นเราจะนำค่าประสิทธิภาพต่างๆ มาแทนในสูตร ประสิทธิภาพ 0.1 จะได้มวลคำนวณที่ 0.1402 กิโลกรัม ค่า Error 52.391 ประสิทธิภาพ 0.2 จะได้มวลคำนวณที่ 0.281 กิโลกรัม ค่า Error 205.43% ประสิทธิภาพ 0.3 จะได้มวลคำนวณที่ 0.421 ค่า Error 357.61% ประสิทธิภาพ 0.4 จะได้มวลคำนวณที่ 0.561 กิโลกรัม ค่า Error 509.78% ประสิทธิภาพ 0.5 จะได้มวลคำนวณที่ 0.702 กิโลกรัม ค่า Error 663.043 ประสิทธิภาพ 0.6 จะได้มวลคำนวณที่ 0.842 กิโลกรัม ค่า Error 0.22% ประสิทธิภาพ 0.7 จะได้มวลคำนวณที่ 0.982 กิโลกรัม ค่า Error 967.39% ประสิทธิภาพ 0.8 จะได้มวลคำนวณที่ 1.123 กิโลกรัม ค่า Error 1,120.65% ประสิทธิภาพ 0.9 จะได้มวลคำนวณที่ 1.263 กิโลกรัม ค่า Error 1,272.86% ประสิทธิภาพ 1.0 จะได้มวลคำนวณที่ 1.404 กิโลกรัม ค่า Error 1,426.087%